ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเที่ยงของวันนี้กันดีก่อนครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงวันนี้ แข้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเล็งเห็นเมสซี่ไทยคนต่อไปแล้ว โดยงานที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยอยู่ระหว่างเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมเตรียมทีมลุยศึกคัดบอลโลกที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ล่าสุดแข้งฟุตบอลภารกิจของทีมสโมสร เลสเตอร์ซิตี้โผล่คอมเมนต์ใต้ภาพของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรในสีเสื้อทีมชาติไทยด้วยคำว่าไทยเมสซี่ ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาอาจจะมองเห็นอะไรบางอย่างในตัวของธนวัฒน์คนนี้หรือรู้ถึงศักยภาพว่ามีดีอย่างไรซึ่งนับตั้งแต่ทศวรรษหลังสุดก็มีชนาธิป สรงกระสินธ์แข้งจอมทัพของทางคอนซาเลซัปโปโรเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ได้รับฉายาเมสซี่ไทยแลนด์หรือว่าเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร อาจจะเป็นผู้สืบทอดฉายานี้คนต่อไปก็เป็นนั่นครับ ยังไงก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์เจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กระหึ่มกองกลางทีมชาติไทยลุยลาลิก้าสเปน โดยงานนี้ที่ผมทางฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ที่นั่งแห่งศึกฟุตบอลไทยลีกเตรียมจะปล่อยตัวชานรงค์พรหมศรีแก้วกองกลางทีมชาติไทยชุดเยาวชนไปค้าแข้งในลีกสเปนลาลิก้าสเปนสอง ซึ่งกองกลางอนาคตไกลของไทยวัย ยี่สิบ ปีรายนี้เตรียมออกเดินทางสู่ความท้าทายครั้งใหม่ในต่างแดนกำลังจะเก็บข้าวของไปร่วมทีมในลีกเซกุนด้าดิวิชั่นสองหรือลาลิก้าสองส่วนจะเป็นทีมใดนั้นเร็วนี้จะได้รู้กันสำหรับทางชนรงค์พรหมศรีแก้วเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของทางชลบุรี เอฟ ซี เป็นกองกลางดาวรุ่งที่ต้องจับตามองมากที่สุดนะเขาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างรวดเร็วด้วยวัยเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นเป็นว่างานนี้ทางสโมสรต่างประเทศนั้นสนใจแข้งไทยเริ่มเข้ามาเยอะขึ้นมากทุกทีนะฮะงานนี้แสดงว่าไทยนั้นมีของดีจริงๆเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ จับตายักษ์ใหญ่เอเชียอาจจะหลุดโผคัดบอลโลกในครั้งนี้ก็เป็นได้ โดยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองที่แบ่งการแข่งขันออกเป็น แปด กลุ่ม กลุ่มละ ห้า ทีม จะกลับมาทำการแข่งขันกันอีกครั้งในระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน ซึ่งการแข่งขันรอบสองจะถูกเลื่อนการแข่งขันออกมาเกือบ หนึ่ง ปีครึ่ง หลังจากที่ประสบปัญหาไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดหนักไปทั่วโลก ทำให้ทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือว่า เอ เอฟ ซี ต้องพยายามปรับแผนหาเวลาที่เหมาะสมให้ฟุตบอลเดินหน้าต่อไปได้ ซึ่งฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่กาตาร์เป็นเจ้าภาพจากการแข่งขัน ทวีปเอเชียได้โควต้า สี่จุดห้า ทีม ไม่รวมเจ้าภาพกาตาร์ที่ได้สิทธิ์ในฐานะเจ้าภาพโดยอัตโนมัติ ซึ่งสถานการณ์ในรอบ สอง ของการคัดเลือกโซนเอเชีย ก่อนจะคัดให้เหลือเป็นแค่ สิบสอง ทีม ไปเล่นในรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายเอเชีย มีทีมใหญ่หลายทีมที่ถือว่าสถานการณ์สุ่มเสี่ยงในเรื่องของโอกาสในการเข้ารอบ และอาจจะขาดความเป็นขาประจำในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้าย ซึ่งถ้าหากไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบสองทีมสุดท้ายได้นั้น ผนวกกับการถอนตัวของเกาหลีเหนือ จะส่งผลต่อการเข้ารอบรองของทีมอันดับที่สองในทุกๆกลุ่ม เมื่อทาง เอ เอฟ ซี ประกาศรูปแบบการคิดคะแนนเข้ารอบออกมาแล้ว จะตัดแต้มทีมอันดับที่สองในกลุ่มที่พบกับทีมสุดท้าย โดยจะมีอะไรกันบ้างนั้นเรามาดูกันได้เลยครับ เริ่มจากทางผมจีนกันก่อนก็แล้วกัน โดยเกมนี้ในกลุ่ม เอ ทีมที่ลอยลำเข้ารอบแล้วแน่ๆก็คือทางด้านของซีเรียจ่าฝูง ลงเล่นไป ห้า นัดเก็บได้ สิบห้า แต้ม จากผลงานชนะรวด โดยโปรแกรมที่เหลืออยู่ในรอบนี้จะแข่งขันกันที่ประเทศจีน ซึ่งสถานการณ์ของทีมอันดับที่สองถึงสามนับว่าน่าสนใจ จีนลงเล่นทั้งหมด สี่ นัดมี เจ็ด แต้ม ขณะที่ทางฟิลิปปินส์ลงเล่น ห้า นัดมี เจ็ด แต้ม แม้ว่าจีนจะแข่งขันน้อยกว่า และทำการโอนสัญชาติผู้เล่นมากมาย แต่ก็ประมาทฟิลิปปินส์ไปไม่ได้นะฮะ เพราะก็สรรหาค้นหาผู้เล่นที่มีเชื้อสายฟิลิปปินส์จากทั่วโลกมาเข้าแคมป์ใหม่อีก สิบสอง ราย เก็บตัวที่โดฮาประเทศกาตาร์ซึ่งสถานการณ์ของจีนอาจจะดูดีกว่าในเรื่องของแมตช์การแข่งขัน แต่ก็มีหนึ่งเกมที่ต้องวัดกับทางฟิลิปปินส์อยู่เหมือนกัน ซึ่งโปรแกรมของทีมชาติจีนนั้นก็จะมีพบกับทางกวม พบกับทางมันดีฟ และก็พบกับทางฟิลิปปินส์ และสุดท้ายพบกับทางซีเรีย ส่วนทางโปรแกรมทีมชาติฟิลิปปินส์นั้นก็จะมีพบกับทางกวม พบกับทางจีน พบกับทางมันดีฟ ต่อมาประเทศที่สองก็จะเป็นออสเตรเลีย โดยออสเตรเลียนั้นแม้ว่าจะเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม บี แต่พวกเขามีเพียงแค่ สิบสอง แต้ม ขณะที่ทีมอันดับที่สอง และก็สาม อย่างทางคูเวต และก็จอร์แดน มี สิบ แต้ม ออสเตรเลียช่วงหลังนั้นถือว่าผลงานร่วงมาพอสมควร กับผลงานระดับทวีป แม้ว่าชื่อชั้นยังใหญ่อยู่ และยังรักษาโอกาสก่อนหน้านี้มีอย่างต่อเนื่อง ในเวทีฟุตบอลโลก โปรแกรมที่เหลืออยู่ในมือที่น้อยกว่าคูเวต จอร์แดน อาจจะเป็นเรื่องสำคัญที่จะเป็นตัวชี้วัด แต่ก็ไม่ง่ายเลยนะ เพราะว่า สอง ใน สี่ เกม ต้องพบกับทางจอร์แดน และก็คูเวต ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันของทางทีมชาติออสเตรเลียนั้นก็จะมีพบกับทางคูเวต พบกับทางไต้หวัน พบกับทางเนปาล และพบกับทางจอร์แดน ส่วนทางโปรแกรมทีมชาติคูเวตนั้นก็จะมีพบออสเตรเลีย พบจอร์แดน และก็พบไต้หวันแค่นั้นนะครับ ส่วนทางฝั่งประเทศอิหร่านนะฮะ งานนี้อิหร่านเนี่ยมหาอำนาจลูกหนังเอเชีย ทำท่าว่าสถานการณ์จะยากลำบากซะแล้ว ในศึกคัพบอลโลก สองพันยี่ สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียหนนี้ เพราะลงสนามไปเพียงแค่สี่เกม เก็บมาได้เพียงแค่หกแต้ม จากผลงานชนะสอง แพ้ไปสอง แถมต้องไปเล่นที่บาห์เรนในโปรแกรมที่เหลือ ซึ่งทีมนำตารางคะแนนกลุ่ม C ก็จะมีอิรักลงเล่นไปห้านัด มีทั้งหมดสิบเอ็ดแต้ม บาห์เรน ห้านัด มีทั้งหมดเก้าแต้ม อิหร่านอยู่อันดับที่สาม หากต้องการไปต่อในสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือล้มทั้งอิรักและก็บาห์เรนได้ แต่ถ้าพลาดนัดใดนัดหนึ่งก็อาจจะหลุดโผในรอบสองทีมเอเชียเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะโปรแกรมของอิรักนั้นค่อนข้างจะยากในการต่อรองเข้ารอบการเป็นแชมป์กลุ่มนั่นเอง ซึ่งโปรแกรมของทีมชาติอิหร่านนั้นก็จะมีพบกับทางฮ่องกง พบบาห์เรน พบกัมพูชา และก็พบกับทางอิรัก ส่วนโปรแกรมทีมชาติอิรักนั้นก็จะมีพบกัมพูชา พบฮ่องกง และก็พบกับทางอิหร่าน ต่อมาประเทศอุซเบกิสถาน โดยอุซเบกิสถานนั้นขาประจำรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย คัดบอลโลกต้องแบกรับชะตากรรมของตนเองกับโปรแกรมที่เหลืออยู่ ไปแข่งขันที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยผลงานก่อนหน้านี้ ห้า เกมเก็บได้แค่ เก้า แต้ม จากผลงานชนะไป สาม แพ้ไป สอง แม้ว่าจะแต้มตามจ่าฝูงอย่างทางซาอุดิอาระเบีย เพียงแค่ สอง แต้มเท่านั้น แต่ด้วยสถานการณ์และก็โปรแกรมอาจจะทำให้พวกเขาดิ้นรนอย่างหนักในอีก สาม เกมที่เหลือ เพื่อสร้างโอกาสในการเข้ารอบ สิบสอง ทีมต่อไป โดยโปรแกรมทีมชาติอุซเบกิสถานนั้นก็จะมีพบกับทางสิงคโปร์ พบกับทางเยเมน และก็พบกับทางซาอุดิอาระเบีย ส่วนโปรแกรมทีมชาติซาอุดิอาระเบียนั้นจะมีพบกับทางเยเมน พบกับทางสิงคโปร์ และก็พบกับทางอุซเบกิสถาน และประเทศสุดท้ายก็จะเป็นประเทศ ยู เอ อี โดยกันที่ทาง ยู เอ อี ทีมเต็มของกลุ่ม G ในช่วงของการจับฉลากแบ่งสาย พวกเขานั้นอยู่ร่วมทีมจากทั้งหมดเลย ทั้งเวียดนาม มาเลเซีย ไทย และก็อินโดนีเซีย โดยสี่เกมที่ผ่านมา ยู เอ อี หลุดจากเป้าผลงานของตนเองมากพอสมควร เนื่องจากผลงานที่ออกมานั้นชนะไปสอง และก็แพ้ไปสอง แม้ว่าจะเป็นเจ้าภาพในโปรแกรมที่เหลืออยู่ รวมไปถึงเกมที่มีอยู่ในมืออีกสี่เกม ยังไม่สามารถการันตีได้เลยว่าโอกาสของ ยู เอ อี นั้นจะเปิดกว้างมากมายไหม เพราะเวียดนาม มาเลเซีย และก็ไทยยังอยู่บนเส้นทางลุ้นอยู่นั่นเอง ซึ่งโปรแกรมทีมชาติ ยู เอ อี นั้นอีกสามเกมที่เหลือนะฮะ ก็จะมีพบมาเลเซีย พบไทย และก็พบอินโดนีเซีย และนัดสุดท้ายพบกับทางเวียดนามนั่นเองครับนะผมนี่นะฮะ ก็เป็นการพูดถึงยักษ์ใหญ่เอเชียที่อาจจะหลุดโผก็เป็นได้ในครั้งนี้ ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรกับพวกเขาเหล่านั้น เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ พร้อมแทนธีราทรคุมฝั่งซ้ายทีมชาติไทย โดยงานนี้ทางศศลักษณ์ไหประโคนวิงแบ็กซ้ายทีมชาติไทยของทางชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ ยืนยันพร้อมทำหน้าที่แทนธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายรุ่นพี่ในทีมชาติไทยอย่างแน่นอน โดยเขาได้บอกว่าถือว่าเป็นการปรับตัวได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะสภาพอากาศที่ร้อนกว่าเมืองไทยทีมชุดแรกของพวกเรากักตัวที่ไทยพอมาถึงที่นี่สภาพร่างกายนั้นก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทีมของเรานั้นได้มีเกมอุ่นเครื่องทีมชาติไทยเราห่างจากเกมไปประมาณปีกว่าๆถือได้ว่ามีความปรับความเข้าใจกันกับเพื่อนร่วมทีมอีกครั้ง โดยผมคิดว่าเราทำความเข้าใจเรื่องจังหวะการเล่นได้ดีมากขึ้นนะฮะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานพอสมควรเพื่อนร่วมทีมแต่ละสโมสรก็เริ่มปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนั้นศศลักษณ์ยังพูดถึงสิ่งที่โค้ชชาวเซนเซบอกกับทางลูกทีมหลังเกมพ่ายโอมานศูนย์ต่อหนึ่งมาว่าโค้ชนั้นยังเน้นไปที่เรื่องสภาพร่างกายและยังไม่ได้ใส่แทคติกอะไรมากมายเรายังมีเกมอุ่นเครื่องอีกสองเกมให้ทดลองทีมซึ่งบรรยากาศในทีมตอนนี้ถือว่าดีมากครับเพื่อนร่วมทีมต่างคนต่างช่วยเหลือกันเพื่อที่จะให้เรานั้นปรับตัวเข้าหากันได้เร็วยิ่งขึ้น สำหรับทางทีมชาติไทยนั้นจะลงสนามอุ่นเครื่องแมตช์ที่สองพบกับทางทาจิกิสถานในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้และจะมีการคิดคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งกันต่อไป ก็ฝากให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ